สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโหลดเกม gangstar vegas กันนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับผม ผมจะเอาลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ยุ่งยาก เวลาคุณเข้าไปแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ คุณก็คลิกเข้าไปตรงนี้ ที่เป็นลูกศรชี้ลงเห็นไหม ตรงนี้ ก็คลิกเข้าไปเลย เข้า Google นี่ครับมันจะขึ้นตรงนี้ แต่ว่าผมจะไม่ติดตั้งนะ เพราะว่าผมติดตั้งแล้ว จะมาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่า <coughs> ขออย่างเดียวครับ เวลาเข้าไปเกมอะ เวลาคุณอัปเดตเสร็จใช่หรือเปล่า คุณก็ปิดเน็ต Wi-Fi ไว้ แล้วก็ไปทำภารกิจสักหนึ่งตา แล้วค่อยมาเปิดใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากเปิด เข้าไปดูนะครับ ดูเงินนะครับ นี่มันจะขึ้นอย่างนี้ถ้ามันได้ เห็นไหม ขาวๆ ชืบชืบชืบ ดูเงินนะกดไม่ฮะ นี่ครับ เงินเพียบ
Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
เนี่ยเห็นหรือ เปล่าครับเงินเพชรทอง เพียบนะครับ
We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout.
สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม อย่าลืมล่ะ อัปเดตเสร็จปิดเน็ตไว้ด้วย Wi-Fi ไว้ด้วยนะ ไปทำภารกิจสักหนึ่งตา แล้วค่อยเปิด Wi-Fi เน็ตเล่นนะครับผม ฝากติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ